คัน ก็บาดเจ็บกัน 3 คนทีเดียวฮะกำลังกีดขวางทางจราจรช่องซ้ายอยู่นะครับตำรวจก็กำลังเร่งเพื่อจะเคลียร์ครับถนนเกษตรนวมินทร์นะครับมุ่งหน้าแยกเกษตรก่อนถึงอุโมงค์เกษตรประมาณ 500 เมตร รถยนต์นั่งส่วนบุคคล 4 คันชนกันฮะรถจักรยานยนต์อีก
โอ้
2 คันก็มีคนเจ็บเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คล้ายๆกับกรณีเมื่อตอนตี 4รถของคุณอรัชพรก็ชนกัน
ใช่ค่ะ
3 คันซ้อนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะวันนี้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเรื่องขับรถขับราเพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาจริงๆทางพิเศษศรีรัตน์นะครับวันนี้ขาเข้านะฮะเข้มเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ค่อนข้างติดยาวจนไปถึงช่วงยมราชยังไงตรวจสอบสภาพจราจรแบบนี้ก่อนออกเดินทางทุกครั้งเพื่อการประหยัดพลังงานอย่างยั่งยืนซึ่งปตท.สนับสนุนและส่งเสริมให้เราทำแบบนี้นะครับ
และก็แน่นอนนะครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนมาดูกิจกรรมดีๆแบบนี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดนะครับร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุเพื่อพัฒนาความรู้การขับรถเชิงป้องกันอุบัติเหตุและเตรียมความพร้อมให้กับผู้ขับขี่รถยนต์เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆในการขับขี่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยณโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการรถยนต์ Honda ที่เข้าร่วมโครงการทั่วประเทศโดยปีนี้ได้ขยายไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นโครงการนำร่องแก่นักศึกษาและผู้ที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมการอบรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 023417777 ต่างจังหวัดโทรฟรี 1800239833 หรือผู้จำหน่ายรถยนต์ Honda ที่เข้าร่วมโครงการครับ
เอาละค่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะทั้งข่าวสารเรื่องของโลกแห่งความเป็นจริงโลกโซเชียลรวมถึงตรวจสอบแผนที่ตรวจสอบสภาพอากาศกันครบถ้วนหมดแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ติดตามเช้าข่าวชัดโซเชียลของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้แหละค่ะ6โมงถึง9โมงเช้าวันนี้หมดเวลาของเรา4คนแล้วลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ